ผมสืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3556-3557 บทที่ 3556 หลังจากได้ยินคำพูดของเย่เฉินว่านโพจุนอดไม่ได้ที่จะถามว่า คุณเย่คุณจะคุยกับพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ฉันกังวลว่าพวกเขาไม่เชื่อในวังว่านหลงอีกต่อไปแล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อเย่เฉินกำลังเจรจากับกองกำลังของรัฐบาลในนามของฮามิดในซีเรียเขาได้มอบหมวกที่มีเจตนาให้วังว่านหลงเพื่อทำให้เป็นปรสิตภายในซีเรีย ดังนั้นฝ่ายซีเรียจึงเกลียดชังวังว่านหลง ไม่เช่นนั้นจะไม่ทำทั้งหมดทหาร 15,000 นายในวังว่านหลงถูกจับกุม เย่เฉินไม่คิดว่านี่เป็นปัญหาและพูดอย่างเฉยเมย ตราบใดที่คุณเข้าใจความคาดหวังทางจิตวิทยาของอีกฝ่าย คุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยความน่าจะเป็นสูง อย่างไรก็ตามในโลกนี้ไม่มีศัตรูถาวรและทุกอย่างขึ้นอยู่กับขนาดของผลประโยชน์ หลังจากพูดเย่เฉินกล่าวอีกครั้ง ตอนนี้สถานการณ์ด้านข้างของพวกเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงมากมาย กองกำลังฝ่ายค้านอย่างฮามิดมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นเป็นเส้นตรง ไม่ต้องพูดถึงพวกเขาแม้แต่คุณในวังว่านหลงเมื่อไม่มีอาวุธหนักพิเศษมันช่างโง่เขลาที่อยากจะยิงฮามิดให้ล้มลง นอกจากนี้กองกำลังฝ่ายค้านอื่นๆได้เริ่มทำตามความเหมาะสมโดยเลียนแบบวิธีการของฮามิดและเริ่มขุดหลุมลึกและสะสมอาหาร ขณะเดียวกันก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันภายใน ขณะเดียวกันก็สร้างป้อมปราการถาวรเพื่อเก็บวัสดุและกระสุนจำนวนมาก ดังนั้นสิ่งที่คาดการณ์ได้ในอนาคตคือกองกำลังของรัฐบาลไม่มีทางที่จะต่อต้าน แต่ฝ่ายค้านก็มีความสามารถในการออกจากป้อมปราการที่แข็งแกร่งและต่อสู้กับป้อมปราการภายนอก ดังนั้นพวกเขาจะเข้าสู่วิถีทางกันอย่างแน่นอน อื่นๆการตรวจสอบและถ่วงดุลของอีกฝ่ายทำอะไรไม่ถูก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินยังคงทำหน้าจริงจัง ในสถานะการตรวจสอบและถ่วงดุลร่วมกัน กองกำลังของรัฐบาลค่อนข้างไม่ปลอดภัย เมืองใหญ่และการจราจรติดขัดและสถานที่เหล่านี้ง่ายต่อการโจมตีและป้องกันยาก ดังนั้นพวกเขาจะถูกห้อมล้อมด้วยความไม่มั่นคงมาเป็นเวลานาน ยิ่งทำมากยิ่งต้องการความปลอดภัยเพิ่มเติม ว่านโปจุนถามเขาว่า คุณเย่คุณหมายถึงว่าวังว่านหลงจะให้ความคุ้มครองด้านความปลอดภัยแก่กองกำลังของรัฐบาลเพื่อแลกกับสิทธิการใช้ที่ดินของพวกเขาหรือไม่ ใช่ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า หากพวกเขาต้องการพวกเขาสามารถจัดหาที่ดินให้เรา เราจะใช้เป็นฐานสำหรับการพัฒนาและการก่อสร้างที่แข็งแรง ในเวลาเดียวกันเราจะลงนามในสัญญาตกลงกับพวกเขาหากพวกเขาถูกโจมตี เราทำสุดความสามารถเพื่อช่วยให้พวกเขาต่อต้านศัตรู วิธีนี้มันคือการรับประกันสำหรับพวกเขาด้วย หลังจากพูดเย่เฉินพูดอีกครั้ง เหตุการณ์ล่าสุดในอัฟกานิสถานทำให้โลกตกใจ และพวกเขาคงจะประหม่ามาก มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในอัฟกานิสถานเมื่อไม่นานมานี้และฝ่ายค้านได้รวมอาณาเขตทั้งหมดอย่างเป็นทางการด้วยบทเรียนนี้ฝ่ายซีเรียต้องมีแรงกดดันในการป้องกันอย่างมาก ดังนั้นสถานการณ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาอย่างยิ่งหากพวกเขาร่วมมือกับวังว่านหลง ว่านโพจุนะมีความชัดเจนมากเกี่ยวกับสถานการณ์ในอัฟกานิสถาน และเขาพยักหน้าและกล่าวว่า อย่างที่คุณพูดฉันยังคิดว่าซีเรียตอนนี้จำเป็นต้องปรับปรุงความรู้สึกปลอดภัยอย่างเร่งด่วน ถ้าคุณคุยกับพวกเขาสิ่งต่างๆเกี่ยวกับฐานทัพควรเป็นสามารถลงจอดได้ ว่านโปจุนพูดด้วยอารมณ์ดีว่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาลูกน้องของฉันพยายามหาสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับวังว่านหลงที่จะหยั่งราก แต่หลังจากทำงานหนักมาหลายปีพวกเขาไม่ได้ตระหนักถึงความปรารถนานี้ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า งั้นข้าจะพยายามช่วยคุณแก้ปัญหาในครั้งนี้ ทหารทุกคนในวังว่านหลงต่างตื่นเต้น บทที่ 3557 พวกเขาโหยหาฐานทัพด้านหลังมาเป็นเวลานาน น่าเสียดายเนื่องจากลักษณะพิเศษของพวกมัน พวกเขาจึงล้มเหลวหลายครั้งในความพยายามของพวกเขา ประเทศและภูมิภาคส่วนใหญ่ไม่สามารถยอมรับได้ว่าพวกเขาสร้างฐานของพวกเขาเอง จึงมีผู้คนนับหมื่นแล้วและยังคงต้องกระจายทหารไปทุกที่หากถูกไล่ออกจากที่แห่งเดียวต้องออกเดินทางไปยังที่ต่อไปทันทีเพื่อปักหลักชั่วคราว ถ้าพวกเขาสามารถมีฐานที่มั่นคงสำหรับพวกเขา มันก็เท่ากับมีบ้าน เย่เฉินกล่าวในเวลานี้ อย่างไรก็ตามฉันคิดว่าคุณสามารถไปที่อ่าวเอเดนก่อนเพื่อกำหนดสถานการณ์ของฐานทัพหน้า และในขณะเดียวกันก็แบ่งส่วนเฉพาะของทีมโดยรวมกับทีมหลักของคุณ ส่วนฝ่ายซีเรียเมื่อผมทำงานเสร็จผมจะไปคุยกับพวกเขาด้วยตัวเองเมื่อถึงเวลาคุณจะมากับผม ว่านโพจุนกล่าวอย่างเคารพทันที ลูกน้องเชื่อฟังคำสั่ง เย่เฉินกล่าวอีกครั้ง ก่อนที่คุณจะจากไปจงเลือกขุนศึกระดับ5ดาวในวังว่านหลง และมอบลูกน้องที่มีอำนาจนับ10หรือ20คนให้เขา และปล่อยให้พวกเขาอยู่ในจินหลิงต่อจากนี้ไป เอาละคุณเย่ฉันจะจัดการให้ก่อนออกเดินทาง ในเวลานี้เย่เฉินได้รับไฟล์จากเหอจือชิว ไฟล์นี้แสดงรายการข้อมูลเรือทั้งหมดและรูปถ่ายของอี้สือชิปปิ้งนอกจากนี้ยังรวมถึงเรือลำใหม่ที่อี้สือชิปปิ้งสั่งไว้เช่นเดียวกับจากบริษัทอื่นๆข้อมูลเกี่ยวกับเรือมือสองที่ได้มาที่นี่ เย่เฉินยื่นโทรศัพท์ให้ว่านโพจุนและกล่าวว่า ดูข้อมูลเฉพาะของเรือเหล่านี้แล้วเลือกอันที่เหมาะสมเพื่อใช้เป็นฐานทัพทะเล ว่านโพจุนหยิบโทรศัพท์มือถือด้วยมือทั้งสองข้าง และหลังจากตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว เขาพูดกับเย่เฉินว่า คุณเย่ฉันคิดว่านี่เป็นเรือบรรทุกเทกองขนาด 30,000 ตันที่เหมาะสมมากดาดฟ้าแบนและพื้นที่โล่งใหญ่พอที่จะจอดเฮลิคอปเตอร์ได้หกลำเป็นอย่างน้อยและภายในเต็มไปด้วยโกดังสินค้าขนาดใหญ่ แปลงร่างได้ค่อนข้างสะดวกการดัดแปลงเล็กน้อยอย่างน้อยก็ตอบโจทย์เรื่องที่พักของคนหลายร้อยคน อีกทั้งบรรทุกได้ 30,000 คนตันมันสามารถบรรทุกเชื้อเพลิงและกระสุนได้เพียงพอ มันมากเกินพอที่จะจัดการกับโจรสลัดเหล่านั้น เย่เฉินยิ้มและพูดว่า นี่เป็นเรือบรรทุกสินค้าที่ยาวและเล็กที่สุดในมือของอี้สือชิปปิ้งมันถูกกำจัดและรื้อถอนหลังจาก3 ปีของมาตรฐาน คุณเลือกเรือลำนี้เพราะคุณต้องการประหยัดเงินหรือไม่ วันโพจันรีบพูดว่า คุณเย่การประหยัดเงินเป็นเพียงเหตุผลส่วนหนึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่จำเป็นต้องครอบครองเรือขนส่งสินค้าที่ใหญ่และดีกว่า จริงๆแล้ว 30,000 ตันนั้นเสียเปล่าไปหน่อยกับโจรสลัดฉันคิดว่าเรือลำเล็กไม่เป็นไร เย่เฉินพยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง เรือลำนี้ไม่เพียงแต่ให้คุณใช้เป็นฐานทัพทางทะเลเท่านั้น หลังจากที่คุณเริ่มงานรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงในอนาคต คุณสามารถใช้เรือลำนี้เพื่อขนส่งบุคลากรให้เสร็จสิ้นได้ และวัสดุ หลังจากพูดเย่เฉินเตือนว่า คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด นอกจากเฮลิคอปเตอร์แล้วคุณจะมีเรือเร็วประสิทธิภาพสูงสองสามลำ แม้ว่าเรือที่โจรสลัดใช้จะมีขนาดไม่ใหญ่นัก แต่ก็เร็วและคล่องแคล่วคุณต้องตัดสินใจเกี่ยวกับกลยุทธ์การเผชิญปัญหาที่มีประสิทธิภาพ ว่านโพจุนกล่าวอย่างเคร่งขรึม คุณเย่วางใจได้เลยว่าจากนั้นเราจะพัฒนาโหมดการทำงานที่สมบูรณ์เพื่อรวมการคุ้มกันติดอาวุธ ฐานทัพเรือฐานชายฝั่งและฐานด้านหลังของเรือสินค้าด้วยวิธีที่ดีที่สุด สินค้าที่คุ้มกันโดยวังว่านหลงจะไม่ตกอยู่ในอันตราย เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ฉันเชื่อในความแข็งแกร่งของวังว่านหลงอย่างแน่นอน ในเวลานั้นฉันตั้งตารอที่จะได้พบคุณกับโจรสลัดอีกสองสามครั้งและต่อสู้ในการต่อสู้ป้องกันทางทะเลที่สวยงามสองสามครั้ง เมื่อถึงเวลานั้นธุรกิจจะมาหาเราอย่างต่อเนื่อง